สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่ช่องต้นขุนรีวิวพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมจะมีพระมาแนะนำกันนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงปู่อิ่มนะครับ วัดทุ่งนาใหม่นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งรายการนี้เป็นเนื้อแบล็คโรเดียมนะครับ เป็นเนื้อสี่กษัตริย์นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เสมานะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเนื้อนี้ผมปล่อยอยู่ที่องค์ละ 450 บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถแอด ID Line มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ใต้คลิปล่างคลิปนะครับ ครับ เนื้อแบล็คโรเดียมนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ